อ้าวนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ เป็นแบบกิ้งๆค่ะ ขอบนะคะ หมายถึงว่าไม้ครึ่งเนี่ยครึ่ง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 แค่นี้พอ แผ่นแป้งพิซซ่าที่เหลือนะคะ แม่แหม่มจะเอามาจี่ในกระทะแบบนี้ค่ะ เก็บพริกหยวกสักหน่อยค่ะ เอาไปใส่อันนี้ค่ะ ยิ้มเลย <laughs> ไปเอาไปให้ลูก นี่ค่ะ นั่งกันหน้าบ้าน <laughs> กินเลย โอ้ หวานหวานชื่นใจ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ มาทำพิซซ่ากันค่ะ ไม่ได้ทำพิซซ่านานแล้วเนาะ แล้วตอนนี้ผักในสวนก็เยอะด้วยนะคะ เดี๋ยวทำพิซซ่านะคะ จากผักในสวนกันค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปทำแป้งกันก่อนนะคะ แป้งพิซซ่าค่ะ แป้งเค้กค่ะ สองร้อยกรัม แป้งขนมปังนะคะ สามร้อยหกสิบกรัมค่ะ น้ำตาลทรายขาว สองช้อนโต๊ะ เกลือ สองช้อนชา ยีสต์นะคะ สองช้อนชาค่ะ ใส่อย่าให้อย่าให้โดนเกลือนะคะ แยกกันไว้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำอุ่นนะคะ อุณหภูมิ สามสิบห้า องศาอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ ซีซีนะคะ ค่อยๆเทลงไปในแป้งนะคะ เททีละน้อยแล้วก็นวดนวดนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะคะ น้ำมันมะกอกใส่สักประมาณ สองช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรนะคะ ตัดแบบนี้ค่ะ นี่ตัดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแป้งเขาก็จะพลิกกันค่ะ เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวแป้งเขาก็จะพลิกแล้วก็นวดทั่วถุงเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูอีกทีค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแป้งกันเนาะ โอ้ ได้แป้งแบบนี้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะพักแป้งไว้นะคะ ห้าสิบนาทีค่ะ ให้มันขึ้นฟูก่อนนะคะ แป้งก็ต้องปิดฝาไว้แบบนี้นะคะ ปิดฝาไว้แบบนี้ค่ะนะคะ เขาจะขึ้นฟูเร็วค่ะ โอเคค่ะ แป้งเรานะคะ เดี๋ยวรอก่อนเนาะ เขากำลังนวดเนาะ เดี๋ยวไปเก็บผักในสวนกันค่ะ งามๆทั้งนั้นเลยค่ะ ไป นี่ค่ะ แดดดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเดินลงสวนกัน ใครหน้าขาวอยู่ตรงนี้เนี่ย ใครหน้าขาวอยู่ตรงนี้พี่จิค่ะ มองแมลงใหญ่เลย เดี๋ยวเข้าไปเก็บมะเขือเทศนะคะ อ่า เดี๋ยวคลิปต่อๆไป เดี๋ยวแม่แหม่มจะทำฟักทองนะคะ ฟักทองเริ่มแก่แล้วนะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะเก็บ แล้วในคลิปของฟักทองนั้นก็จะทำหลายๆเมนูของฟักทองกันไปเลยเนาะ โอเค อ่ะ แตงกวาอีกแล้ว <laughs> แตงกวาเยอะเลย นี่ค่ะ มะเขือเทศ หวานหวาน มะเขือเทศสีเหลืองนี่นะคะ แม่แหม่มรู้สึกว่ามันจะหวานกว่าสีอื่นนะ นี่ มะเขือเทศมะเขือเทศ นี่ค่ะลูกนี้สีแดง โอ้แตงลูกใหญ่ตัดไปด้วย ดูค่ะแตงแตงกวาญี่ปุ่น โอ้ยใหญ่มาก แม่แหม่มจะเก็บมะเขือนะคะเอาไปใส่ในพิซซ่าด้วยค่ะอร่อยมาก เอาใส่แบบว่ารวมมะเขือเลย สีขาว โอ้มะเขือม่วงนี่ค่ะมะเขือม่วงเอามะเขือม่วงด้วย ใส่พิซซ่าจะเอาไม่เอามะเขือลูกใหญ่นะคะจะเอาเป็นแบบว่าเอาลูกเล็กๆมันจะได้น่ารักค่ะ โอ้ยต้นล้มเลยมะเขือม่วง นี่ค่ะ เก็บมะเขือเทศนะคะพอดีแดงนะคะ พริกหยวกสักหน่อยค่ะเอาไปใส่นี่ค่ะ โอเคได้แล้วค่ะ ค่ะตอนนี้บลูเบอร์รี่ก็เยอะมากๆเลยค่ะนี่เห็นไหม เอ๊ะเก็บบลูเบอร์รี่กินระหว่างทางค่ะนี่ ไปเข้าบ้านกันค่ะ นี่ค่ะพ่อแว่นเตรียมให้ลูก <laughs> อ่างน้ำค่ะ นี่นะคะแป้งขึ้นฟูแล้วเห็นไหม แป้งขึ้นฟูแล้วเดี๋ยวเราเอามาทำแผ่นกัน โรยแป้งข้างล่างนี่ก่อนนะคะจะได้ไม่ติด ก็จะมาแบ่งแป้งนะคะอยากจะทำแผ่นเล็กแผ่นใหญ่ก็อันนี้แล้วแต่เราเลยนะ นี่ค่ะทำให้เป็นแบนๆก่อน ทีนี้ก็คลึง คลึงแค่ขอบนะคะ หมายถึงว่าไม้คลึงเนี่ยคลึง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 แค่นี้พอไม่ต้องคลึงออกไปแบบนี้นะถ้าคลึงไปแบบนี้ฟองอากาศที่อยู่ในแป้งจะแตกค่ะเพื่อนๆเอาเอาแค่ขอบแบบนี้ คลึงคลึงไปแค่ขอบแบบนี้ นี่ เห็นไหมเขาจะมีฟองอากาศเห็นไหม ฟองอากาศจะสวยค่ะ ค่อยๆคลึงไปจนกว่าจะกลม นี่ค่ะก็เอาใส่ใส่ถาดนะคะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่เป็นกระดาษรองอบนะคะ แล้วก็เอาส้อมค่ะ ส้อมจิ้มหน่อย ส้อมจิ้มเสร็จปุ๊บก็จะใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ อันนี้จะทำอุ้ยหงาย อันนี้จะทำแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็จะใส่มายองเนสด้วยนะคะ จากนั้นนะคะก็จะใช้ช้อน ผักนะคะตามชอบเลย อันนี้คือผักที่อยู่ในสวนของเรานะคะ ที่เราไปเก็บกันมา มีครบทุกอย่างสำหรับทำพิซซ่าได้เลยค่ะ มะเขือเทศก็ใส่ไปค่ะ ผักปลอดสารทุกอย่างนะคะ นี่ค่ะ มะเขือยาวใส่ได้นะคะ อร่อยด้วย แม่แหม่มไม่มีสับปะรดเลย ชอบสับปะรด นี่ค่ะ ใส่ไปค่ะ ผักมีประโยชน์ใส่ไป ถ้ามีแฮม มีไส้กรอกใส่ได้เลยนะคะ แม่แหม่มไม่มีเลยนะ อันนี้ใส่เฉพาะว่า เอ่อ ใส่เฉพาะของที่มีนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ซีฟู้ดไปนิดนึง เดี๋ยวจะทำให้คุณป้าข้างบ้านด้วยสักอัน แบ่งคนละครึ่งถาด นี่ค่ะ แม่แหม่มซื้อชีสแบบนี้มานะคะ เป็นชีสรวม สำหรับใส่พิซซ่า ชีสถ้าใช้ไม่หมดนะคะ แช่ช่อง แช่ช่องฟิตไว้ได้เลยค่ะ
寒くない？寒くない？
นี่ค่ะ เราทำกินเองใช่ไหม เราก็ใส่เยอะหน่อย แล้วก็ ใส่น้ำมันมะกอกนะคะ ด้านบนนิดหน่อย อุ้ยน่ากินมากมาย แล้วเดี๋ยวจะเอาไปอบ เตาอบนะคะ วอร์มเตาไว้ เอ่อ อยู่ที่ สองร้อย องศานะคะ แผ่นแป้งพิซซ่าที่เหลือนะคะ แม่แหม่มจะเอามาจี่ในกระทะแบบนี้ค่ะ จี่ในกระทะไม่ต้องสุกมากนะคะ แล้วก็รอให้เย็น พอเย็นแล้วเนี่ยเอาไปแช่ช่องฟิตค่ะนะ เวลาเราจะกินครั้งต่อไปก็แค่เอามาแต่งหน้าแล้วก็อบอีกนิดหน่อยก็ได้แล้วค่ะ ว้าว นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ พิซซ่า พิซซ่าบ้านๆของเรานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นมีดหั่นพิซซ่าค่ะ เป็นแบบกิ้งๆค่ะ สูตรนี้ทำขายได้เลยนะคะ ทำง่ายด้วย แล้วก็หน้าพิซซ่าเปลี่ยนได้ตามชอบเลย อยากจะใส่อะไรก็ใส่ได้เลยค่ะ แม่แหม่มปลูกผักนะคะ ก็ทำอาหารได้หลากหลายเมนู อาหารไทย อาหารญี่ปุ่น อาหารฝรั่งนะคะ ทำได้เลย เราก็แค่เดินไปเก็บในสวนของเรานะคะ วิธีปลูกก็ง่ายๆ ว้า โอเค เรียบร้อย นี่ค่ะ ว้าว เดี๋ยวยกไปให้โนอา โนอาเล่นน้ำอยู่หน้าบ้านค่ะ เราไม่ต้องมานั่งนวดแป้งทุกครั้งนะคะ นี่ค่ะพ่อแว่น
นี่นะเอาไปนะ
อืมยิ้มเลย <laughs> ไปเอาไปให้ลูก เอาโค้กเหรอ แม่ว่าเดี๋ยวจะทำน้ำแตงโม
เอาน้ำเต็มหมด
แม่ว่าเอาโค้กไปก่อนก็ได้ นี่ค่ะ นั่งกันหน้าบ้าน <laughs> กินเลย โอ้ถือเบาๆระวังตกในน้ำ เดี๋ยวหน้ามันตกในน้ำ อือหือ
โอ้โห อืม
แดดส่องเนาะ เดี๋ยวแม่หาผ้ามาบังให้ ค่อยกินกัน
อืม これで食べられる。いや、コロナ。
うん、何やの？
อืมไม่เป็นไรอืม อร่อย
うん。
うん。ママ食べますよ。うん。
อร่อยดี นี่ค่ะต้นไม้ <laughs> หน้าร้อน แล้วก็เปิดห้องเก็บของไว้ค่ะเนี่ยให้ระบายอากาศ
もうお腹いっぱいだ。
ね、何？
ถาดถาดที่แม่แหม่มทำอะค่ะ กินประมาณสองถึงสามคนก็กำลังดีค่ะ ถาดใหญ่นะสองถึงสามคนกำลังดี
じゃあな、コラの。
こんな。
นี่ค่ะพ่อลูกอิ่มกันแล้ว
ตอนนี้ตักยอะไรแล้วยังทำอ่ะงาม
เดี๋ยว
パパ、ここで寝るの。
เดี๋ยวพ่อแว่นจะไปพักผ่อนนั้น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปกันก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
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 ไปแล้วนะคะ
ว่ายังไม่กินแตงโมปัง
เนี่ยจะกินน้ำแตงโมปั่นอีกอะ <laughs> เดี๋ยวแม่ทำให้ เดี๋ยวเข้าไปในบ้านดิ เดี๋ยวแม่ทำให้แตงโมปั่น
え、な
ค่ะน้ำแตงโมปั่น <laughs> พ่อแว่นวิ่งมาเลย
見てできてるよ。
よかった。
แหม
ああ。
พ่อแว่นเอาแก้วใหญ่สุดมาเลย
パパ、これどうなってる？
ได้กินแล้วค่ะ น้ำแตงโมปั่น หวานหวานชื่นใจ อืม แตงโมยังมีอีกหลายลูกนะคะ หูกินได้อีกนานเลย อันนี้ของโนอา เออ เราไปเราก็ลืมซื้อหลอดทุกทีเลยเนาะ หลอดมีแต่หลอดเล็ก นี่ค่ะ น้ำแตงโมปั่น เดี๋ยวยกเอาไว้ให้พ่อลูกค่ะ นู่นดู นอนดูการ์ตูนกันมั้ง อ่ะนี่ เอาพ่อ อ่ะน้องทำอะไรเล่นกันอ่ะ
แม่จ๋า
อ่ะลูกจ้า
โอ้โห
อร่อย อันเนี้ย
ตัวติดอ่ะ
<laughs> หลอดมันเล็กมันไม่มีหลอดใหญ่อ่ะ
หืมจริงเหรอ
อืม ชื่นใจ
คุยนะ
อืม